คลิปนี้อ้อมกอดสิพาพี่น้องมาเที่ยวชมความสวยความงาม มากราบไหว้มาสักการะมาขอพร ขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าดงหนองตาลค่ะ ตั้งอยู่บ้านขมิน ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่กำลังได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวนักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนนะคะกำลังหลั่งไหลกันมาทำบุญมาเที่ยวมากมายเลยทีเดียว มาเบิงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และก็ต่างได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้มาทำบุญนำเนาะค่ะเนาะจังใดกะพี่น้องถ้ามีโอกาสมีเวลาแวะมาทำบุญแวะมาเที่ยวชมเด้อค่ะเด้อวัดป่าดงหนองตาลค่ะ